ตอนการเชิญจากผู้นำสูงสุดและส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสงอรุณแรกสีทองอมส้ม ค่อยๆเล็ดลอดผ่านขอบฟ้า เหลื่อมเมฆขาวบางๆ จนเกิดเป็นริ้วสีส้มชมพูอ่อนสวยงามราวภาพวาด หลัวเฟิงยืนพิงระเบียงห้องพักบนยอดเจดีย์ฝึกชั้นยอดเมืองหงหนิง ทอดสายตาออกไปรับแสงเช้าวันใหม่ ลมเช้าพัดผมดำของเขาไหวเบาๆ เขานึกย้อนถึงการต่อสู้ดุเดือดบนแผ่นดินกันดารออสเตรเลีย วันที่ถูกหลีเย่าไล่ล่าไม่หยุด แล้ววันที่ต้องฝ่าเถาวัลย์ยักษ์ใต้เกาะหมอก เพื่อช่วงชิงหัวใจวิลโล่หมื่นปีมาได้สำเร็จ ทว่าเวลานี้ทุกอย่างเงียบสงบ ราวกับเวทีชีวิตหันกลับมาเปิดฉากใหม่ ให้เขาเตรียมรับรางวัลอันมหาศาล หลัวเฟิงคิดในใจ ไม่น่าเชื่อ เพิ่งไม่กี่วันก่อนยังต้องสู้เอาเป็นเอาตาย วันนี้กลับยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสบายใจ รอเพียงเสียงเรียกจากผู้นำสูงสุดเท่านั้น เขาถอนหายใจแผ่วๆรับสัมผัสเช้าวันสดใส แสงทองทาบทาบนเสื้อฝึกสีเข้มของเขาเหมือนบอกเป็นในว่าเส้นทางใหม่ที่เจิดจ้ากำลังเริ่มต้น เย็นวันเดียวกัน รถเชิญจากสำนักงานใหญ่ ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำจนแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มแดง เมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง โชเฟอร์หญิงชุดดำ ยิ้มสุภาพ ศิษย์ลั่วเฟิง ผู้นำสูงสุดโปรดเกล้าเรียกพบค่ะ กรุณาติดตามพวกเรา ประตูเปิดเผยภาพชายหญิงในชุดสูทดำสนิท ราวเงารัตติกาล แววตาคมเฉียบเป็นหนึ่งเดียวกับกิริยาสุภาพจนน่าเกรงขาม หลัวเฟิงพยักหน้ารับ ก่อนเก็บสัมภาระเล็กๆ แล้วตามออกไป ด้านหน้าตึกฝึก คือลิมูซีนสีดำเงางาม ยาวกว่า หก เมตร จอดนิ่งรอ ราวสัตว์ร้ายเฝ้าสายฟ้า ทันทีที่เท้าก้าวขึ้น ตัวรถเคลื่อนตัวอย่างนิ่มนวล แทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เครื่องยนต์เงียบกริบ มีเพียงไฟนวลอุ่นส่องภายในห้องโดยสารที่โออาราวห้องรับรองชั้นหนึ่งของโรงแรมหรู หลัวเฟิงคิดในใจ การเชิญแบบนี้แสดงว่าหงให้ความสำคัญมากทีเดียว ยี่สิบ นาทีต่อมารถหยุดสนิท แต่หลัวเฟิงแทบไม่รู้สึกว่ารถชะลอ จนคนขับชายในชุดดำเปิดประตู เชิญเขาลง ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้น คำว่าสง่างามตระการตายังไม่พอจะบรรยายสิ่งเบื้องหน้า ตึกหลักของสำนักงานใหญ่ Dojo of Limits ปรากฏต่อสายตา โครงสร้างทรงยานอวกาศขนาดมหึมา ยาวนับหมื่นเมตร สูงร้อยเมตร เปล่งเงาโลหะเงินอมฟ้า แสงไฟเส้นตรงนับพัน วิ่งไล่ไปตามสันตะเข็บตัวถัง ราวกับเส้นเลือดของโลหะมีชีวิต ล้อมรอบด้วยกองกำลังติดอาวุธเต็มอัตรา ชวนให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในฐานทัพของอารยธรรมชั้นสูงในนิยายวิทยาศาสตร์ แสงสแกนเนอร์สีน้ำเงินสว่างวาบจากองค์ประกอบของกำแพงยานอวกาศ ล้อมร่างเขาเป็นวงแกรนพลัง เคลื่อนขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ก่อนมีเสียงสังเคราะห์เรียบเย็นดังขึ้น ยืนยันตัวตน ศิษย์ลั่วเฟิง อนุญาตให้ผ่าน เจ้าหน้าที่หญิงชุดดำก้าวนำหนึ่งก้าวยิ้มแล้วพลางกระซิบเตือน เฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิสูงสุดเท่านั้นจึงเข้าได้ หากบุคคลภายนอกฝืนล้ำ เขตป้องกันจะตอบโต้ทันที กรุณาเข้าด้านในเลยค่ะ ลั่วเฟิงพยักหน้าสั้นๆ เดินผ่านประตูยานที่สูงสี่ห้าเท่าตัวเขาเข้าไป ประตูปิดสนิทเงียบกริบ ด้านหลัง ราวกับผนึกเขาเข้าสู่โลกอีกใบ โถงภายใน ระดับชั้นของโดโจ ทางเดินโลหะสีเทาเงินทอดยาวไกลสุดสายตา ไฟพื้นสีน้ำเงินอ่อนทอดเงาเป็นเส้นตรงบอกทิศทาง ทุกย่างก้าวเกิดเสียงกังวานเบาเสมือนห้องโถงกำผืน คือเครื่องดนตรีชั้นดี เสียงนั้นไม่ดัง แต่สะท้อนความเที่ยงตรง พนักงานส่วนใหญ่สวมเสื้อคลุมฟ้า ไหล่ซ้ายปักสัญลักษณ์ Dojo of Limits รูปวงกลม ล้อมแถบเรขาคณิต ส่วนผู้สวมคลุมแดงมีน้อยมาก และทุกครั้งที่คนเหล่านี้เดินผ่าน เหล่าคลุมฟ้าจะสะดุ้งถอนสายตา แฝงความเคารพ แสดงถึงชนชั้น อีลิตตัวจริง ไม่กี่อึดชึง ลั่วเฟิงถูกเชิญเข้าห้องพักรับรอง ผนังสีขาวสะอาดไร้กราฟิก มีโซฟาหนังดำรูปโค้งสามตัวตั้งเรียงกัน แถวชั้นวางเครื่องดื่มและผลไม้จัดไว้พอเหมาะ บรรยากาศนิ่งสงบแต่กดดัน ในห้องมีสองบุคคลรออยู่แล้ว ผู้ตรวจสอบหลิวเหอ สวมชุดคลุมแดงเข้ม รอยยิ้มเป็นมิตรเหมือนปีก่อน แต่ดวงตากลับแฝงแววตื่นเต้นยากปิด ราชองครักษ์ไอซ์เมาเทนนั่งสงบ เขายังสวมหน้ากากทองปิดครึ่งฟ้า แผ่กลิ่นไอเย็นเฉียบจนแม้อากาศปรับอุณหภูมิก็เหมือนไหลช้า ลั่วเฟิง โค้งตัว คารวะผู้ตรวจสอบหลิว ท่านไอซ์เมาเทน หลิวเหอโบกมือเชื้อเชิญให้นั่ง พร้อมกล่าวเสียงนุ่ม หัวหน้าจะเรียกทีละคน เรื่องการแบ่งผลเกาะหมอก แน่นอน เจ้าคงได้ไม่น้อย อย่าเกรงใจ หากมีโอกาสแลกสมบัติจงเลือกสิ่งที่เสริมจุดอ่อนตน ไอซ์เมาเทนยังคงนิ่ง แต่ดวงตาเย็นจัดใต้หน้ากาก กลับจับจ้องลั่วเฟิงราววิเคราะห์นักสู้รุ่นใหม่ตรงหน้า ไม่นาน ประตูเลื่อนเปิด ชายคลุมแดงคนเดิมเข้ามาเชิญไอซ์เมาเทน ภูเขาน้ำแข็งจึงลุกขึ้นเคารพหลิวเหอสั้นๆ แล้วออกไปเงียบๆ ตามด้วยหลิวเหอในอีกครู่ เหลือเพียงลั่วเฟิงกับความเงียบสงัด หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทุกย่างก้าวนับจากนี้อาจเปลี่ยนชะตา เผชิญหน้าผู้นำสูงสุด บานประตูโลหะเปิดออกอีกครั้ง ชายคลุมแดงผายมือเชิญชวน ลั่วเฟิง หัวหน้ารออยู่ เขาก้าวเข้าห้องรับรองส่วนตัว ผนังสีดำมาดทุกทิศ มีเพียงแสงสลัวจากเพดาน เผยให้เห็นเบาะรองนั่งสองอัน แยกกันด้วยระยะพอสมควร เบาะหนึ่งมีบุรุษผมดำสั้น ชุดดำทั้งชุด นั่งสงบไขว่คว้าง รัศมีที่มองไม่เห็นกดทับบรรยากาศจนหนักอึ่ง นี่คือหง ผู้นำสูงสุดแห่งมนุษยชาติ หง เสียงนิ่งแต่หนักแน่น นั่ง แรงกดดันนั้นเปรียบเสมือนภูเขาเหล็กทับร่าง หลัวเฟิงลดตัวนั่งตามคำสั่งโดยไม่อาจขัดขืน ดวงตาคมกริบของหงมองลึกเข้าไปถึงจิตใจราวมังกรจ้องมด ผู้ใดถูกจ้องยากต้านทานแรงอำนาจ หลังเงียบสงัดไม่กี่ลมหายใจ หงกล่าวตรงประเด็น การแจ้งตำแหน่งเกาะหมอก เจ้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ การสนับสนุนตอนเก็บเกี่ยวอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ขาดไม่เกิน มือเขาสะบัดเบาๆ ทันใดนั้นโฮโลแกรมสามมิติเรืองแสงสีน้ำเงินลอยกลางอากาศ ภาพวิญญาณแห่งธรรมชาติ สิบสอง ดวงปรากฏ แต่ละดวงรูปร่างแตกต่าง ตั้งแต่แก่นผลึกสีเขียวนิล ไปจนถึงรากพืชสีดำคล้ำ ทุกดวงส่องประกายพลังที่แม้ไม่จับต้อง ก็รับรู้ได้ว่าผิดธรรมชาติ หงอธิบายเรียบๆว่า สิบสอง ดวงนี้คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด เก้าสิบห้า ดวง บางดวงมีคุณค่าสูงกว่าหัวใจวิลโลหมื่นปีซะอีก ถ้าไม่ตรงความต้องการ เจ้าใช้มันเป็นชิปแลกสมบัติหายากจากเขา ของพวกนั้นเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ คำอธิบายแต่ละดวงเลื่อนเรียงกันข้างภาพ รากอีกาดำพันปี ต้มดื่มบนละร้อยกรัม เพิ่มสมรรถภาพร่างกายรวมสูงสุดถึง สิบ เท่า จำกัดเพดานระดับวอร์กอดขั้นสูง หญ้าร้อยน้ำค้าง เคี้ยวเพียงหนึ่งใบ สมานบาดแผลทุกชนิด ถอนพิษทุกสรรพสิ่ง รักษาได้แม้กระดูกแตกทั้งร่าง ผลมังกรดำ ดูดซับพลังจิตเพิ่มขึ้นก้าวใหญ่ ย่นเวลาขยายความสามารถทางจิตสู่ขีดสุด และอื่นๆอีกหลายรายการที่ล้วนเกินความว่าหายาก ดวงตาลั่วเฟิงสว่างวาบ หัวใจเต้นไม่เป็นสม เมล็ดพันธุ์แห่งพลังเหล่านี้ แต่ละชิ้นอาจผลักดันอาชีพนักสู้ไปอีกขั้น ลั่วเฟิงคิดในใจตื่นเต้น ถ้าได้ผลมังกรดำสองสามลูก อาจทะลุขีดจำกัดเหนือวอกอได้เร็วขึ้น แม้คิดเช่นนั้น เขาก็ยังเงยหน้ากล่าวด้วยท่าทีนอบน้อม ขอบพระคุณผู้นำสูงสุด ข้าจะใคร่ครวญให้ถ่องแท้ก่อนตัดสินใจเลือกสมบัติที่เหมาะสมที่สุด หงพยักหน้าน้อยๆ แล้วกล่าวทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่มีน้ำหนักเทียบน้ำหนักโลก อย่าลืมนะ สิ่งล้ำค่าที่สุดไม่ใช่จำนวน แต่คือช่องว่างที่เจ้าต้องเติมเต็ม จงเลือกให้สอดคล้องเส้นทางตน เมื่อนั้นสมบัติจะงอกเงยเป็นพลังแท้จริง แสงสลัวในห้องขยับวาบ เหมือนจุดเทียนส่องเส้นทางเบื้องหน้า หลัวเฟิงสูดลมหายใจลึกๆ นี่คือย่างก้าวสำคัญที่สุดนับตั้งแต่เข้าสู่วงการนักสู้ เขาจะกรุยทางอนาคตด้วยการแลกสมบัติอย่างไร ชะตาใหม่เริ่มต้นแล้ว
ตอน โต๊ะแลกสมบัติ สามสิบหก ดาว ในห้องสีดำมืด ลั่วเฟิงเบิกตากว้าง เมื่อโฮโลแกรมใหม่ขยายขึ้นตรงหน้า ด้านในแบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจน หนังสือคู่มือการใช้งาน ออโต้เจ็ต ชุดรบ อาวุธ ยาวิญญาณ เป็นต้น รวมทั้งสิ้น หกสิบสอง รายการ ราวกับตลาดสมบัติลับของยอดคนทั้งโลก ฮง ยิ้มบาง นี่คือโต๊ะแลกสมบัติ รายการทั้งหมด จัดตามดาว หมายความว่าหน่วยประเมินเฉพาะที่ข้ากำหนด สมบัติ สิบสอง ชิ้นที่เจ้าได้รับมีมูลค่ารวม สามสิบหกจุดห้า ดาว ใช้แลกอะไรก็ได้ ตราบใดยอดรวมไม่เกินนี้ ลั่วเฟิง สายตาวูบไว ข้ามองหาหมวดยาวิญญาณก่อน เขากวาดสายตาพบสมุนไพรเรืองแสงนับสิบชนิด แต่หัวใจยังเฝ้าตามหาคำว่า น้ำอมฤตแห่งชีวิต ยาวิเศษที่อาจฟื้นให้พี่ชายกลับมายืนได้ ฮอง สายหน้า น้ำอมฤตแห่งชีวิตไม่ปรากฏบนโต๊ะนี้ สมบัติเหล่านี้แต่ละชิ้นล้ำค่าจนเงินซื้อไม่ได้ น้ำอมฤตยิ่งหายากยิ่งกว่า ทว่าภาพหญ้าร้อยน้ำค้างโผล่ขึ้นพร้อมคำอธิบายว่า เคี้ยวหนึ่งใบ ฟื้นบาดเจ็บและพิษทุกประเภททันที ดวงตาลั่วเฟิง สว่างวาบ ลั่วเฟิง ข้าใช้หญ้าร้อยน้ำค้าง ช่วยพี่ชายได้หรือไม่ ฮง หัวเราะสั้น หญ้านี้มีมูลค่าสูงกว่าน้ำอมฤตสิบเท่า เจ้าเจ้าไข่ซื้อก้อนหินหรือ ไม่นานนี้รัฐบาลอเมริกันจะจัดประมูลน้ำอมฤต แค่ถือสมบัติไปก็แลกได้เป็นสิบขวด อย่าเพิ่งสิ้นเปลืองของมีค่า พูดจบตัวเลขดาวปรากฏข้างสมบัติทั้ง สิบสอง ต่ำสุด หนึ่งจุดห้า ดาวสูงสุด ห้า รวมเป็น สามสิบหกจุดห้า ดาวเต็ม ลั่วเฟิง พยักหน้ารับ พลันหันไปสำรวจหมวดอื่น สายตาสะดุดที่ออโต้เจ็ต ออโต้เจ็ตเกรดจักรพรรดิสองดาว ออโต้เจ็ตเกรดจักรวาล สิบห้า ดาว ออโต้เจ็ตเกรดยุคก่อนประวัติศาสตร์ หกสิบ ดาว ลั่วเฟิง พึมพำ ห้า หกสิบ ดาว เหลือเชื่อ เลื่อนต่อถึงหมวดชุดรบ เห็นชื่อที่รอคอย คือเซตแบ็กกอดห้าดาว ลั่วเฟิง เงยหน้า ข้าขอ เซตแบ็กกอด ฮง ยิ้มชอบใจ ดี เซตนี้หายากยิ่ง ผู้ได้ครอบครองต้องเข้าสุสานโบราณอีกครั้ง เพื่อหาเซตใหม่ แล้วขายคืนโดโจ เจ้าจะเลือกแบบจ่าย ห้า ดาวตอนนี้ หรือรับฟรี แล้วคืนเซตใหม่ให้ข้าในอนาคต ลั่วเฟิง ตอบทันที ข้าขอรับฟรี แล้วข้าจะนำเซตใหม่มาคืน ฮง หัวเราะเบาๆ ก่อนพยักหน้า พลันเอ่ยต่อ ฮง เจ้ายังควรเรียนตำราพื้นฐาน Spirit Leader Basic ราคา สาม ดาว เหลือดาวอีกกว่า สิบแปด เศษ บนโต๊ะยังมีสมบัติหนึ่งชิ้นที่เข้ากับเจ้าที่สุด ถ้าตาไวก็เลือกได้เอง ไม่บอกชื่อ ลั่วเฟิงจึงไล่มองราคาจากสูงสุด กระสวยทยาน ราคา สามสิบ ดาว ทันทีที่เห็นคำบรรยายสั้น อาวุธสำหรับนักอ่านพลังจิต คงประจุจิตได้ยาวนาน เขาใจเต้นแรง ลั่วเฟิง ข้าขอกระสวยทยาน ฮง เลิกคิ้ว เลือกถูกจริง พลังแท้ของมันจะเปิดเผยเมื่อเจ้าก้าวข้ามระดับวอลกอสแต่ต่อให้ตอนนี้ มันก็เป็นอาวุธที่คู่ควรที่สุด ลั่วเฟิง คำนวณอย่างไว กระสวยทะยาน สามสิบ ดาว บวก Spirit Reader Basic สาม ดาว และเซต Black God ฟรี เหลือดาว สาม ดาวครึ่งให้ใช้ตามใจ เขาเลือกยาเสริมจิตผลมังกรดำ หนึ่ง ดาว สอง ลูก และยาหยกพลังจิต หนึ่งจุดห้า ดาว ปิดยอดพอดี เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ฮง ยื่นกล่องโลหะดำครับขนาดฝ่ามือ ภายในบรรจุเซต Black God และกระสวยทะยานที่หดรูปเหลือเพียงลูกโลหะมันเงา ฮง เสียงหนักแน่น จงใช้สมบัติให้คู่ควร ชื่อหลอเฟิง วันหนึ่งเมื่อเจ้าเหยียบสู่แดน War God เปิดศักดิ์ศรีของมันให้โลกตะลึง แสงโฮโลแกรมดับ ห้องกลับสู่ความมืด นัยน์ตาลั่วเฟิง สะท้อนประกายอาวุธทั้งสอง แฝงภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยพลัง และบททดสอบใหญ่กว่าเดิม แต่ครั้งนี้เขามี สามสิบหก อาวุธดาวเคียงข้างพร้อมทะยานทะลวงขอบฟ้า
ตอนดาว สามสิบห้าจุดห้า สัญญาแห่งท้องฟ้าใหม่ ณห้องสีดำสนิท ซึ่งเพียงมีแสงโฮโลแกรมสีน้ำเงินลอยอาบผนัง หลัวเฟิงยืนนิ่งทบทวนรายชื่อสมบัติที่สว่างพร่างตา ราวกับกลุ่มดาวในคืนมืด ขณะหงเอ่ยสรุปยอดแลกเปลี่ยน ดวงใจเขาเต้นดังกังวานเหมือนระฆังศึก หง น้ำเสียงสงบแต่ทรงพลัง เจ้าใช้ดาวไป สามสิบห้า ยังเหลือรากอีกาดำพันปี หนึ่งจุดห้า ดาว จงตัดสินใจให้ดี สมบัติทุกชิ้นบนโต๊ะนี้ แม้ทุ่มสมบัติของชาติทั้งชาติยังซื้อไม่ได้ หลัวเฟิงคลี่ยิ้มบาง ก้มศีรษะเคารพ เขารู้ว่าทุกถ้อยคำของผู้นำสูงสุดคือมาตรวัดเส้นทางในอนาคต สมบัติทั้ง สี่ กับดาวที่เหลือ หนึ่ง Black God Set เกราะสีดำลึกวาว คลี่คลุมตลอดร่างราวเงาครุฑ เป็นโล่ชั้นเลิศที่แม้คมมีดพลังจิตก็ยากเจาะ สอง ตำรา Spirit Reader Basics แผ่นคริสตัลบันทึกสูตรฝึกแก่นจิต ละเอียดถึงระดับการควบคุมเส้นเลือดพลังจิตทีละเส้น สาม กระสวยทะยาน Soaring Shuttle ลูกโลหะทรงหยดประหลอดเย็นเยียบ สั่นแผ่วตามชีพจรผู้ถือ เมื่อสั่งงานจะแปลเป็นคมจักรดุจฟ้าแลบ และ สี่ Autojet Great Emperor ยานทรงสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มพร้อม เอ ไอ อัจฉริยะ เร่งได้ สิบจุดหก มัค บินสวนกระแสลมอิสระ ส่วนรากอีกาดำพันปีครึ่งดาวที่เหลือ เขาเก็บไว้เพื่อกลั่นยาแบ่งให้แม่และพี่ชายได้ลิ้มรสสมบัติจากโลกวิญญาณบ้าง ทางแพร่งสองสาย ท่ามกลางความนิ่งสงบ หงยื่นเสนอทางเดินชีวิตสองเส้นสู่หลัวเฟิง หนึ่ง คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษในหงนิง คอยเคลื่อนกำลังปราบสัตว์อสูรรอบมหานคร สอง คือกลับบ้านเกิดไปนั่งแท่นผู้ตรวจสอบ สำนักงานใหญ่เจียงนาน ถ่ายทอดคำสั่งผู้นำสูงสุด ควบคุมพลังการฝึกทั้งเขต หลัวเฟิงหลับตาระลึกภาพบ้านริมแม่น้ำ พี่ชายผู้พิการยิ้มให้เขาใต้แสงโคมเย็น แม่เดินช้าๆแบกถังน้ำหนักบนไหล่ เขาลืมตาแน่วแน่ หลัวเฟิง โค้งตัวลึก ศิษย์ขอกลับเจียงนาน รับตำแหน่งผู้ตรวจสอบ และจะทะยานสู่ฉายา เทพสงครามระดับสูงให้สมเกียรติ หงมองแววตาหนุ่มน้อย คล้ายเห็นตนสมัยเยาว์เขาพยักหน้าช้าๆ เป็นสัญญาประทับ พิธีผูกสิทธิ์ออโต้เจ็ดหมายเลขหนึ่ง ประตูอลูมิเนียมผนึกอัตโนมัติของสำนักงานใหญ่เลื่อนออก เผยลานโล่งใต้ฟ้ายามเย็น เครื่องบินสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มจอดรอเงียบขรึมเหมือนพยัคฆ์ทะเลทราย ผืนผิวสะท้อนแสงพระอาทิตย์สุดท้ายเป็นลายคลื่นแสง เจ้าหน้าที่คลุมแดงสุภาพ คุณหลัวเฟิง ระบบจะผูกสิทธิชีวภาพเฉพาะท่าน เชิญ แสงสแกนสีฟ้าห่อหุ้มร่าง วิ่งผ่านเส้นประสาททุกจุด เสียงล็อกอากาศดัง ฮูล่า ประตูนักบินถูกรูดออกอย่างไร้เสียง หลัวเฟิงก้าวเข้าสู่ค็อกพิทที่ตกแต่งราวกับห้องบินยานอวกาศ เบาะหนังสีเทาเข้มโอบร่าง เขาลูบแผงหน้าปัดด้วยความรู้สึกเชื่อมต่อดั่งโลหิต เอ ไอ จังหวะเสียงนิ่งเรียบ สวัสดีอาจารย์ เชื่อมต่อข้อมือแล้ว ติดตั้งโมดูลควบคุมระยะไกล สำเร็จ ลำแสงสีแดงเชื่อมกับนาฬิกาสื่อสารยุทธวิธีทันที หน้าจอปรากฏภาพกราฟิกวงจรเส้นทางการบินพร้อมไอคอนฐานเจียงนานสว่างวาบ หลัวเฟิง ยิ้ม ตั้งชื่อแกว่าหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง รับทราบ คำสั่งหมายเลขหนึ่งได้รับการบันทึก ช่องใต้พื้นเลื่อนขึ้น เผยกล่องโลหะเงิน ผิวสลักตรา Dojo of Limits เมื่อเปิดออก แสงสีขาวแวววาวสาดทั่วห้อง เกราะ Black God พับซ้อนกันเป็นชั้นเรียบร้อย ด้านข้างวางกระสวยทะยานที่ส่องประกายเมทัลลิก และชิปคริสตัลตำราพร้อมขวดแก้วบรรจุน้ำยารากอีกาดำพันปี หลัวเฟิงหยิบกระสวยมาวางกลางฝ่ามือ พลันสั่นเบาๆ ประหนึ่งหัวใจเต้นตามชีพจรผู้ถือ กลิ่นโลหะเย็นเฉียบทะลุปลายนิ้วมือ หลัวเฟิง เสียงแผ่ว แต่เด็ดเดี่ยว เจ้าจะกลายเป็นคมมีดสายฟ้าของข้า ส่วนหมายเลขหนึ่ง จะเป็นปีกให้ข้าทะยานเมื่อข้าก้าวสู่ผู้ตรวจสอบ เจียงนานจะปลอดภัย พี่ชายจะลุกขึ้นยืน แม่จะไม่ต้องยกถังน้ำอีกต่อไป สัญญาแห่งผู้ตรวจสอบ ค่ำคืนนั่นเอง หลัวเฟิงสวมยูนิฟอร์มสนามสีเทาดำ ประดับตรา ดาวโล่ดาบของโดโจ บินหมายเลขหนึ่งออกจากสำนักงานใหญ่ เส้นไฟพลาสมาคล้ายดาวตกเจาะทะเลเมฆ ทิศทางตั้งตรงสู่มหานครเจียงนาน ภายในคอกพิท ไฟสีน้ำเงินล้อมหน้าจอ เขาจดบันทึกงานย่อ หนึ่ง ยกระดับสู่เทพสงครามระดับสูง ผ่านสนามรบจริง กระชับพลังจิตจนระบบจัดอันดับยอมรับ สอง รวบรวมน้ำอมฤตแห่งชีวิต ประมูลใหญ่รัฐบาลอเมริกัน สาม. จัดการฐานสัตว์อสูรชายฝั่งตะวันออก ภัยคุกคามเขตเศรษฐกิจเจียงนาน สี่. สำรวจซากปรักหักรึงโบราณรอบใหม่ ชิง Black God เสร็จเพื่อชำระหนี้ทางเลือกที่ สอง เสียงพลาสมาทะลวงอากาศร้องครึง ห่างไกลขอบฟ้า เจียงนานทอแสงระยิบราวผัดผืนสายทองรอการคุ้มครอง สายลมราตรีพัดเหยขนกระสือแผ่วพลิ้ว คล้ายเรียกหาผู้ตรวจสอบดวงใหม่ให้มาประจำหน้าที่ หลัวเฟิงกระชับสายรัดเบาะ แววตาทอประกายดั่งดวงดาว สามสิบห้าจุดห้า ดาวแห่งโชคชะตาที่เขาเลือกด้วยตนเองกำลังกำหนดทางชะตาที่สว่างกว่าเดิม ยาวไกลเหนือขอบฟ้าของมนุษย์ธรรมดา หลัวเฟิงเสียงก้องในจิต ข้าหลัวเฟิง สาบานต่อฟ้า จะทะยานเกินข้อจำกัด ปกป้องทุกชีวิตที่รัก นับจากนี้ทุกลมหายใจคือก้าวย่างสู่เส้นทางเหนือเทพสงคราม ลำแสงสีน้ำเงินเข้มพุ่งพาเวหา เหมือนฉลองชัย เฉือนม่านรัตติกาลเป็นทางตรงสู่อนาคต อนาคตที่แบล็กก็อดจะส่องประกาย กระสวยทะยานจะแหวกฟ้า และนามผู้ตรวจสอบหลัวเฟิงจะสั่นสะเทือนถึงขอบโลก
ตอน ผูกสัญญา Black God และพลังแรก แห่งกระสวยทะยาน บนห้องนักบินที่เงียบงัน หลัวเฟิงเปิดกล่องโลหะสีเงินซึ่งคลายล็อกเองอย่างราบรื่น ลำดับชั้นในกล่องแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างประณีต เขาหยิบคู่มือขึ้นมาเปิดพลิก ตัวหนังสือเรียงแน่น อธิบายรายละเอียดทั้งชุด Black God กระสวยทะยาน และรายชื่อจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ พึมพำ แปลกนะทำไมไม่เห็นคู่มือ Spirit Reader Basics เลย พลิกค้นไม่พบจึงก้มมองสำรวจซ้ำ ในกล่องมีเพียง สาม สิ่ง คือกระสวยทะยาน ชุด Black God และซองคริสตัลใส่จิตวิญญาณ แผ่นคู่มือเล่มนั้นหายไป ถ้าไม่ให้หนังสือตัวจริง แสดงว่าหัวหน้าต้องเก็บเป็นความลับยิ่งกว่าปกติ เจ้าตัวจึงอ่านบันทึกในคู่มืออย่างตั้งใจ จึงรู้ว่าคัมภีร์ Spirit Reader Basics ถูกเก็บไว้บนพื้นที่เสมือน ใครจะศึกษาต้องล็อกอินเข้าไปอ่านเท่านั้น ขนาดคู่มือต้องอ่านในโลกเสมือน ความสำคัญคงไม่ธรรมดาแน่ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เขาเรียกแผนที่ผ่านระบบ เอ ไอ ของหมายเลขหนึ่ง และสั่งเครื่องมุ่งตรงค่ายฝึกชั้นยอดเรืองแสงสีฟ้าบนจอลอยเป็นกริดรายละเอียดเมืองหงหนิง ในชั่วพริบตา ค่ำคืนที่ค่ายฝึกชั้นยอดสงัดเงียบ ไฟรั้วข้างกายสาดแสงส้มมนเหนือกำแพงสูง เครื่องบินเจ็ตสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มพุ่งลงอย่างเงียบงัน ราวนกอินทรีสีน้ำเงินร่อนแตะพื้น ประตูเปิดพลัน หลัวเฟิงกระโดดออกพร้อมกล่องเงิน และร่างเครื่องบินเลือนดับไฟ เปลี่ยนเป็นเงามืดสง่างามในพริบตา แม้เวรยามจะเห็นแค่เงาคนถลาลงจากเครื่องบิน ก็ตระหนักทันทีว่าคงเป็นบุคคลระดับสูง จึงไม่กล้าเข้าใกล้ พิธีหลอมรวมชุด Black God บนชั้นสองเจดีย์เจียงหนาน หลัวเฟิงวางกล่องเงินบนโต๊ะ เริ่มพิธีผูกสัญญากับเกราะในตำนาน เขาตัดพลาสติกห่อชั้นนอกดัง ดึงถุงมือสีดำขึ้นมาช้าๆ หายใจลึกก่อนสวมข้อมือซ้าย ช่วงแรกไม่รู้สึกใด จนผ่านไปราวห้านาที นิ้วมือเหมือนถูกเข็มเขี่ย รอยแดงจางๆปรากฏ แล้วของเหลวสีดำจากถุงมือพร่องออกกลืนสีเลือดเขา ละอองดำไหวพรางรอบมือผสานกับสีแดงจางครู่หนึ่งก่อนจางหาย ผิวมือข้างนั้นกลายเป็นดำสนิท แต่ยังยืดหยุ่นราวกับหนังแท้ เขาลองนึกเปลี่ยน ลำแสงสีดำแตกตัวคลุมแขนซ้าย จากนั้นแตกเป็นแพรสีดำวิ่งไปทั่วร่าง ราวเถาวัลย์กลืนผิวทุกตารางนิ้ว กระทั่งใบหน้าเหลือเพียงในตาแวววาว เขาหยิบมีดขว้างระดับ เอส เอส เฉาะอาแขนเต็มแรง คมมีดกระดอนดื้อดึงราวแตะหูหินดิบ ไม่มีแต่รอยขีด นี่ต่างหากเกราะเหนือสวรรค์ เพียงนึกอีกครั้ง เกราะสีดำก็แปลเป็นชุดสูทเรียบหรู มีเนคไทดำสนิท เสี้ยวต่อมาจากชุดทางการสู่เสื้อคลุมยาวปลีกสะบัด สัพพรูปตามใจเจ้าของ พลังแห่งกระสวยทะยาน ค่ำมืดในทุ่งร้างห่างเมืองราว สามร้อย กิโลเมตร กระแสลมเหมันพัดอื้ออึง เส้นเงาดำวาบขึ้นกลางฟ้า เขายืนบนวัตถุทรงหยดประหลอดสีเทาเงินความยาว แปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ขอบสองด้านเรียวแหลมลู่ลม เมื่อความเร็วพุ่งขึ้น ลมที่ปะทะตัวกลับหมุนกระจายตามรอยอัดละเอียดรอบผิวกระสวย กลายเป็นกำแพงอากาศสายโอบร่าง ลดแรงต้านเหลือเศษเสี้ยว ความเร็วบนโลกสูงสุดแค่ หกร้อย กว่าเมตรต่อวินาที แต่นี่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรต่อวินาที เขาทดสอบซ้ำในช่องทางยาว สิบ กิโลเมตร เวลาที่เคยนานกว่า สอง นาทีถูกลดเหลือเพียง หนึ่ง นาทีเศษ ต่างกันราวฟ้ากับเหว จากนั้นเขาเรียกสมาธิ ใบมีดบางโคหกชิ้นพุ่งแยกจากกระสวย ดุจกลีบใบมีดลอยควงรอบตัว ต่อมาเพียงคิดอีกหนึ่ง กระสวยแตกย่อยเป็นใบมีด สามร้อยหกสิบห้า ชิ้นวูบออก พริบตาแปลเป็นเกราะดอกไม้เหล็กรอบกาย นี่คือเขี้ยวล้อมสายฟ้าที่หัวหน้าพูดถึงสินะ เป็นทั้งพาหนะ ทั้งอาวุธ เป้าหมายเบิ่มหน้า คืนเดียวนั้น หลัวเฟิงออกล่าสัตว์เอาหัวหน้าฝูงขั้นสูง เพื่อปิดภารกิจเลื่อนขั้นเป็นเทพสงครามระดับสูง ควบคู่ทดสอบพลังกระสวย เป้าหมายแรก หนุนพลังจิตกับตำรา Spirit Reader Basics ผ่านพื้นที่เสมือน เป้าหมายที่สอง กำจัดหัวหน้าฝูงระดับสูงอีกหนึ่งตน เก็บวัตถุดิบให้ครบหลักฐานเลื่อนตำแหน่ง เป้าหมายที่สาม เตรียมมูลค่าสินทรัพย์เพื่อประมูลน้ำอมฤตรักษาพี่ชาย เป้าหมายที่สี่ สำรวจกำหนดการรุกซากปรักหักพังครั้งต่อไป เพื่อนำ Black God Set ชุดที่สองกลับสู่โดโจ ฉับพลัน เสียงคำรามกล้าวของสัตว์เอาหัวหน้าฝูงดังก้องจากหุบเขาตรงหน้า หลัวเฟิงสูดลมเย็น ยกมือให้ใบมีดบางนับร้อยโคจรเป็นคลื่นดำรอบกาย การทดสอบพลังจริงเริ่มแล้ว ใต้แสงจันทร์นวลสายน้ำค้างเกาะปอยห้าสะท้อนสะเก็ดดาว ใบมีด สามร้อยหกสิบห้า ชิ้นพุ่งออกพร้อมเสียงผ่าอากาศแหลมลึก กระสวยหลักแปรรวบกลับรวมตัวรับร่างหลัวเฟิงเหินขึ้นเหนือเงื่อมผา สู่สมรภูมิที่จะจักสั่นสะเทือนชื่อผู้ตรวจสอบหลัวเฟิง ไปทั่วทั้งคาบสมุทรตะวันตก